มี Final EP ไหมหมิวก็อยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะมีไหม <laughs> หุยหนวดน่ารัก ขอบคุณค่ะ How's everyone? How's your day? Am I interrupting your work? Since it's 3, nearly 4 p.m. here in Thailand. จะมีซีรีส์ชุดไหมคะ เอาจริงๆว่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอะหมิวแค่รู้สึกว่าเหมือนแบบหมิวอะดูพวกซีรีส์ชุดช่องสามมาใช่ปะหมิวก็อยากมี มันน่าจะแบบ น่ารักมาก ขอจองโต๊ะได้ไหมคะ <laughs> ร้าน Jane's Table ได้ปิดลงเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ร้านเปิดมาแป๊บเดียวแล้วก็ปิดแล้วตอนเนี้ยปิดตายเลย Okay, I won't end my life until I see her. Wait. How many minutes to go? <gasps> 18 minutes. Arriving in 18 minutes. Okay. เออใช่ ช่วงหลังๆได้มีออกแบบพวก อะไรนะ รายการ YouTube อะไรเงี้ยมีใครได้ติดตามอะไรบ้างไหมคะ ล่าสุดมีของพี่ก้อยพี่นัตตี้พี่ดรีม ที่เป็นแบบคิวปิดอะไรอย่างงี้ สนุกมาก เอาจริงเป็น YouTube แบบรายการอันนึงที่ชอบมากๆเลย รู้สึกว่าไปแล้วสนุกมาก แต่อันที่ชอบที่สุดคือ Hollywood Game Night <laughs> รู้สึกว่าได้ปล่อย energy สุดยอด Can I have a reservation at Jane's Table? <laughs> Congrats for great start. So excited for the next episodes of My Safe Zone. Me too. Thank you very much. เขาเอ็นดูเธอทั้งรถคืออะไรอ่ะเอ็นดูเธอทั้งรถอ๋อในพวกหมิวไปปล่อยเบลออะหมิวแบบไม่รู้จริงๆว่าพี่เขาพยายามจะชงหรือว่าปล่อยมุกมาหมิวก็เข้าใจว่าเขาถามว่าห่างกันหรออะไรอย่างเงี้ยแบบห่างกันแค่ไหนเราก็อ๋อก็2 ปีค่ะ2 ปีเป๊ะๆเลยสรุปไม่ใช่จ้ะ อยากให้รีบๆถึงวันศุกร์แล้วว่า ศุกร์นี้เรามีโปรโมทกันที่ช่องนะคะ จะได้เจอพี่ๆไหม แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครไม่สะดวกมาทำงานอะไรอย่างงี้ไม่ต้องลางานนะ เพราะครั้งที่แล้วเราไปเจอแบบพี่ๆใช่ไหมเขาก็บอกว่านี่โดดงานมาเลยนะเนี่ยห้ามถ่ายรูปลงเดี๋ยวจะมีเขาแบบเดี๋ยวมีเจ้านายมาเห็น ไม่เอานะครับ ให้กำลังใจกันผ่าน ออนไลน์ก็แฮปปี้แล้ว ไลฟ์ในรถระวังไลฟ์บินนะคะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย หนูเป็นไรหรอ อุ๊ย คือเราต้องจบไลฟ์เหรอ <gasps> อยากอ่านคอมเมนต์แต่มันไปเร็วมาก Mrs. Stewart, can I be your best friend? <laughs> I like how you call me Mrs. Stewart. อะไรคือมันบินอะอยากรู้ว่าแบบถ้าอะไรคือบิน ใส่พื้นหลัง ใส่ยังไงอะคะ อ๋อ โอเค ห้ามถ่ายรถอะ ห้ามถ่ายรถถ่ายอย่างนี้เลยเหรอ ใกล้เกิน อย่างนี้เขาไม่น่าเห็นหรอกมั้ง บางทีถ้ามันเยอะมันจะบอก อ๋อ โอเค ตอกตอกครับ นุ้งไม่ได้ขับรถครับ ปลอดภัยดี อยู่ในรถนั่งรถไม่ขับนะ เสียงเป็นอะไรเอ่ย พอมาไลฟ์คนเดียวมันก็เหมือนมันไม่มีใครคุยด้วย มันก็จะแบบพูดไปเรื่อยนิดนึงเนาะ I love ตอกตอก I love ตอกตอก ปกติขับรถเองบ้างไหมคะ ขับเองบ้างนะวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเหมือนแบบ หมิวเหมือนคนรถหมิวเขาจะอยู่ทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมหมิวก็จะขับรถเอง แต่ก็จะอยู่ในรัศมีแบบว่าไม่เกิน4 กิโลจากบ้าน <laughs> แต่ถ้าต้องขับก็ขับได้ค่ะหมิวเป็นคนขับรถได้หมิวแค่ไม่อยากขับอะ แต่ว่า แต่เราก็มีคนรถส่วนตัวหลายคนนะ ใช่หรือเปล่า อีกคนนึงนี่เป็นแบบคนรถกิตติมศักดิ์เลยอะ นานๆทีจะได้นั่ง เพราะตอนนี้รถเขาซ่อมอยู่ น้องหมิวไปออกตีท้ายครัว <laughs> Miu, why the director lied to you about the Alan Kate kissing? Honestly, I don't even know they were gonna kiss. I have no idea. I don't know where I was when this scene was shooting. Spoil EP 2เหรอ What should I spoil? EP 2. I think EP 2 is let me see.
What happened in episode 2? คิดหนัก เฮ้ย Butterfly เมื่อไหร่จะวันศุกร์อุ๊ยพี่เต้ยโทรมา ค่ะพี่เต้ย ฮัลโหลพี่เต้ย เออใกล้แล้วค่ะ ตอนนี้ไลฟ์อยู่ ใน TikTok ใช่ ใน TikTok <laughs> โอเค โอเคพี่เต้ย เดี๋ยวถึงแล้วโทรหาครับ ใกล้แล้วแหละ ไม่กินอ่ะ อ๋อโอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ โทรตามแล้วค่ะ คุณพจก ผู้จกส่งมาว่านางกินหอยอยู่ กิน oyster คือเรากำลังจะไปสักที่หนึ่งไปตลาดอันนึง แล้วก็คือ มันมีอะไรหม่ำๆเยอะมาก หนูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าที่นั่นมีอะไร ตื่นเต้นมากนะจริงเป็นคนชอบไปเดินตลาดอะไรเงี้ยแบบเมื่อก่อนนี้ชอบไปเดินพวกตลาดนัด แบบที่หัวหินอะไรเงี้ยแบบ night market ชอบมาก แล้วยิ่งถ้าไป night market นะ signature ในการไปและต้องกินคือโรตีหมิวเป็นคนที่ชอบโรตีมากแบบมากโรตีคือ the best มัมมัมเยอะๆนะ ขอบคุณค่ะ เอ้ยขอบคุณ โอเค เดี๋ยวจะมัมมัมให้เยอะๆเลย อันนี้เป็นที่ใหม่ที่ไม่เคยไป หมิวไม่แน่ใจว่ามันคือที่ไหนแต่รู้ว่าไกลมาก โรตีสีขาวไม่ใช่ เพราะว่าเวลาโรตีทอดเสร็จแล้วมันเป็นสีน้ำตาล เอาจริงๆว่าตอนแรกหมิวก็ไม่รู้หรอกว่าหมิวชอบ brown food จนเนี่ย พอเริ่มมีสัมภาษณ์แล้วเหมือนหมิวเริ่มรู้ตัวเฮ้ยจริงๆแล้วอะอาหารที่เรายอมกินที่ผ่านมามันก็ สีน้ำตาลหมดเลยนะแบบแต่ละอย่างที่ลองกินอะไรที่ไม่ลองกินเราก็มาลองกินก็สีน้ำตาลหมดเลย อุ๊ย I love you เออหมิวเป็นคนตลกธรรมชาติมากๆ ขอบคุณค่ะ หลังๆเนี่ยหมิวไปถ่ายรายการอะไรมาใช่ปะแล้วเขาก็ชอบบอกว่าแบบเฮ้ย น้องหมิว หนูเป็นคนตลกเหมือนกันนะลูกหมิวก็แบบ จริงเหรอคะ หนูตลกเหรอ ขอบคุณค่ะ ระหว่างเกดกับพายสู้กับใครง่ายกว่ากัน สู้กับใครเหรอไม่สู้ใครเลยได้ไหมอ่ะ ไม่อยากสู้ใครเลยอะแต่ถ้าต้องสู้สู้ทั้งหมด ไม่กลัว นี่มันแถวไหนเนี่ย หนูอยู่ไหน อุ้ยมีอุ้ยตรงนี้ก็อุ้ยอ๋อ อ๋อ นี่คือ The Circle อ๋อเฮ้ยแถวนี้มีอาหารเยอะมากเนี่ย Hello from Amsterdam. Hello from Bangkok. ซีฟู้ดตลาดนั้นอร่อย อะไรอ่ะ I don't even know to where am I going. <sighs> I think I'm getting like motion sickness. It's shaky. I think I might end live soon. เริ่มปวดหัวนิดนึงอะปกติอยู่ในรถแบบไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์มันแบบเวียนหัวเพราะมันอย่างเงี้ยอุ๊ฟ Lena Mew or Mew Lena? Both. Depends on the situation. Ha ha ha. See you this Friday. I'm excited. Mahal kita. อยากดู EP 2แล้ว เหมือนกันครับ ว้าว Miu, you're pretty, my love. Thank you. เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว อีกกี่นาทีถึง ขอดูก่อน ใกล้ยัง อีก7 นาทีถึง อุ้ย7 นาทีเอง อีก7 นาทีก็จะได้ไปหม่ำๆละ ได้เจอจินนี่บ้างไหม ไม่เจอเลยช่วงนี้จินนี่น่าจะทำงานเยอะมาก คือหมิวพยายามจะอ่านคอมเมนต์ใช่ป่ะ แต่ว่าแบบ มันไปปิ้วปิ้วปิ้ว หิวข้าวไหม ไม่หิวค่ะ จริงๆเมื่อกี้ก็เพิ่งกินนะ แล้วก็คือหมิวเป็นคนที่กินได้ทั้งวันเหมือนแบบไม่รู้จักคำว่าอิ่มอะ เหนื่อยไหมก็กินได้เรื่อยๆ ใครเอาอะไรมาวางข้างหน้าก็กินกินไปเรื่อยๆ รู้ตัวอีกที How many more minutes until destination? I think around 5. What is my star sign? Sagittarius? Right? ทำหน้ามามิโปโกะ อะไรคือหน้ามามิโปโกะ หน้ามีเหมือนแพมเพิร์สเหรอ มามิโปโกะเป็นแพมเพิร์ส หน้าแพมเพิร์สเป็นยังไงครับ Have you been to Chiang Mai? Yes, I have. I went to Chiang Mai this year too. Maybe 2 months ago I went. Yeah, with my mom. ตอนแรกสั้นมากป้าอยากดูนานๆ หนูก็อยากดูนานๆเหมือนกันค่ะ อยากดูแบบอยากทำ react ทุกวันเลย เพราะว่าจะได้ดู ถ้าไม่ทำ react ก็ไม่ได้ดูซีรีส์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำ react เพื่อได้ดูซีรีส์ หน้ามันเด็กแรกเกิด หน้าเด็กแรกเกิดเป็นงี้ ปะเพราะเหมือนแบบมันจะยังลืมตาไม่ค่อยได้ มันก็จะ อยากดูรวดเดียวจบเลย อ้าว ถ้าดูรวดเดียวจบเลยเราก็ไม่ได้นะคะ เพราะเราต้องดูด้วยกันทั้ง8 EP ถ้าดูรวดเดียวจบก็
นี่ นี่ไง
ไหนอะ อ๋อใช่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 อันนี้
นี่แหละ
นี่ละนี่ละ โหใหญ่มากนะเนี่ย โอ้ยแมคโดนัลล์ ไม่ได้กินเฟรนช์ฟรายส์นานมากเมื่อก่อนนี้ชอบกินเฟรนช์ฟรายส์ มิวนะต้องสั่งว่าเฟรนช์ฟรายส์ Party Box ทอดใหม่กับ McFlurry Oreo ค่ะแล้วก็ขอซอสพริกใส่ถ้วยนี่ signature ของมิว ที่ต้องบอกเขา <laughs> เด็กอ้วนมาก มีคนบอก Happy Birthday มิว ยังไม่ใช่วันเกิด Not my birthday today ถึงปุ๊บวางปั๊บเลยนะทุกคน ถึงจะวางแหละ บายบาย ไปแล้วดีกว่า ใกล้เจอแล้ว เจอกันวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวไว้จะไลฟ์ใหม่ โอเคปะ บาย See you.